สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะมาบอกจุดดีของประเทศเดนมาร์กอีก อีกจุดหนึ่งนะคะคือว่าเด็กคือเด็กที่ประเทศเดนมาร์กเนี่ยเขาได้เรียนฟรีทุกคนมาเล่าเนี่ยคือประสบการณ์จากตัวเองนี่แหละค่ะที่แบบ ได้แต่งงานแล้วผ่าน ซี พี อาร์ ก็เลยก็เลยได้อยู่เลยนะคะแล้วก็ได้ประสบการณ์เพิ่มอีก ซึ่งตอนนั้นที่สมัคร ซี พี อาร์ ไว้ยังไม่ได้แบบ กลับประเทศก็ไม่ได้ก็เลยได้ตัดสินใจที่จะ ที่จะไปสมัครโรงเรียนให้ลูกค่ะ อย่างในประเทศเดนมาร์กไม่ใช่ walk in นะคะ ก็คือเราต้อง register แบบออนไลน์ไปให้หมดเลย แล้วเพื่อที่เพื่อที่จะไปพบว่าฉันต้องการที่จะให้ลูกฉันเรียนอยู่ประเทศนี้ ตอนนั้นยังไม่มีเลขที่ number ซี พี อาร์ กันค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูก เพราะเพิ่งยื่นขอ แต่ประเทศนี้เขาจะอนุญาตให้เด็กที่ยังไม่มี number ซี พี อาร์ เรียนได้นะคะ แต่ว่าคือเรียนไปก่อน ถ้าแม่ยังไม่ผ่าน ก็ต้องออกนอกประเทศเหมือนกันละค่ะ แต่พอดีว่าได้ผ่านก็เลยได้เรียนเลย ก็เลยจะเอาประสบการณ์ดีๆมาเล่าให้ฟัง เพราะตอนนั้นน่ะ ไปติดต่อที่ kommune นี่แหละ สถานศึกษานี่แหละค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะจัดการเกี่ยวกับสถานศึกษาให้กับเด็กเนี่ยต้องไปติดต่อที่ ที่ kommune นะคะ ที่อำเภอของเขา เพราะเขาจะเป็นคนจัดแจงหาโรงเรียนให้กับเด็กให้เรา ซึ่งเราไม่ใช่ว่า จะอยากให้ลูกเรียนเรียนโรงเรียนนี้จะได้เข้าเลยเหมือนประเทศไทยนะคะ เราไม่ได้ระบุเอง kommune ก็จะเป็นคนหาให้เราว่า อ่ะคุณอยู่บ้านคุณอยู่ตรงนี้ แล้วโรงเรียนที่ใกล้คุณว่ามีโรงเรียนไหน มีเด็กว่าง เด็กที่พอที่จะเข้าเรียนได้ เพราะเขา limit ว่าเด็ก หนึ่งห้องจะมีได้แค่ยี่สิบคน นะคะ ยี่สิบคนหรือว่าสิบกว่าคนต่อครูสองคนในห้องนะคะ ที่ประเทศนี้เขาจะไม่รับคนเยอะ เพราะว่า ทาง kommune เขาจะรู้เขาจะรู้เขาจะแจ้งมาว่าเออเขาจะติดต่อไปทางโรงเรียน เพื่อที่จะให้เด็กคนนี้ไปเรียนหนังสือ ซึ่งตอนนั้นก็ พอพอพอได้โรงเรียนมาปั๊บเราก็ไปที่โรงเรียนเลยค่ะ พอไปโรงเรียนแล้วก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์โรงเรียนเขาก็พาไปดู ภายนอกของโรงเรียนเข้าโรงเรียนก็แบบกว้างมาก มี คุณครูก็ดูแลดีมากอะมีที่เล่น มีห้อง มีเก้าอี้ มี ห้องดนตรี มีห้องยิมนาสติกอะไรเนี่ย ห้องสมุดที่สวยมากอะแต่เด็กสมัยนี้ไม่ไม่มีใครค่อยเข้าห้องสมุดเนาะ มีแต่อยู่กับโทรศัพท์ คือตอนที่ตอนตอนที่เข้าไปสัมภาษณ์ค่ะ เขาก็ให้เด็กเขาก็ให้ลูกเราเนี่ย อ่า สัมภาษณ์เป็นภาษานับเลข นับเลขบ้าง เขียน เขียนเลขบ้าง เขียน เอ บี ซี อะไรเนี่ยค่ะ คือเขาจะวัดระดับพื้นฐานของลูกเราว่าลูกเราจะอยู่ไหน แต่ที่จริงก็ต้องพื้นฐานอยู่ดีค่ะ เพราะว่าเขาไม่เป็นภาษาแดนซ์ มันก็ต้องเริ่มต้นจากห้องห้องเด็กฝึกใหม่อยู่ดีแหละ พอไปก็ถามว่า อ้าว เด็กคนนี้ชื่อนี้เคยส่งจดหมายไปที่บ้านแล้วนะ ว่าให้มาเรียนหนังสือคุณไม่รับจดหมายเหรอเราก็ไม่เคยได้รับนี่คะเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาอยู่ประเทศต่างประเทศใช่ไหมไม่คิดว่าจะอยู่ประเทศเดนมาร์ก พอเราตีตั๋วไปกลับเราไม่ได้ตีตั๋วขาเดียวแต่พอดีบังเอิญติด ติดสถานการณ์โควิดไม่มีเครื่องบินกลับอะล่ะก็เลยได้อยู่ประเทศนี้เลยอะค่ะ พอดี ซี พี อาร์ ผ่านก็ได้อยู่เลยค่ะ ก็ เราก็เอ๊ะเขารู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ประเทศนี้เขาบอกว่า แค่คุณผ่านตมมาเขาก็รู้ว่าเด็กคนนี้เข้าประเทศเขาและยังไม่ได้ออกไปเขาก็ส่งเพราะว่าเด็กทุกคนที่เข้าประเทศมันเนี่ยจะต้องได้เรียนหนังสือแม้จะเป็นรีฟูจีก็ตาม คือจะให้เขาเขาจะให้ความสำคัญการศึกษากับเด็กมากคือเรียนฟรีหมดค่ะ นี่แหละคือเหตุผลที่เขาเก็บภาษีแพงๆนะคะ และการดูแลของเขาก็ดีมาก เด็กนักเรียนที่นี่เรียนแปดโมง เรียนแปดโมงถึงบ่ายโมงก็เลิกแล้วค่ะ เรียนไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ ไม่รู้คนต่างประเทศอ่ะเขาเขาเรียนกันยังไงเนาะ ก็แปลกดีเหมือนกันส่วนใหญ่ก็มีแต่จะเล่นแต่เล่นค่ะ แล้วที่ว่าเด็กมัน มีแต่ว่าเออเด็กฝรั่งมันเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ก็ไม่รู้มันเรียนก็ไม่เห็นมันเรียนมันดีแต่เล่นน่ะ แต่ทำไมเขาถึงเก่ง ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ค่ะทำไมพวกเราถึงคิดว่าเขาเก่งกว่าเราก็ไม่รู้ แต่เขาเล่นมากกว่าแต่เขาเล่นมากกว่าบ้านเรานะ หนังสือก็ไม่มี การบ้านก็ไม่มี พอเลิกเรียนเสร็จพอเลิกเรียนบ่ายสองเสร็จถ้าเกิดแม่คนไหนมีงานมีงานทำต่อก็หรือว่าอยากให้ลูกอยากอยากให้ลูกออกไปเล่นกับเพื่อนก็ไปเสียเงินเขาเรียกว่า physician หมายถึงว่าไปเรียนไม่ใช่ไปเรียนนะคะไปเล่น เสียเงินให้ลูกไปเล่นกับเพื่อนเพื่อให้ได้สังคมประมาณนั้นนะคะ เนี่ยคือจุด ดีของประเทศเดนมาร์กคือให้เด็กมีการศึกษาทุกคนจนถึงอายุสิบแปดปีฟรีค่ะ แม้แต่เรียนมหาลัยอ่ะก็ฟรีนะคะแต่แค่แค่มหาลัยก็ฟรีถ้าคุณคุณอยากเรียนเพียงแค่ซื้อหนังสือวันนี้ก็มาบอกต่อว่า นี่แหละค่ะการศึกษาที่ต่างประเทศ คือเขามีสวัสดิการดีกว่าประเทศเราเพราะว่า เขาเก็บภาษีฟรีเขาเก็บภาษีเยอะ บ้านเราอาจจะมีคนที่ในประเทศไทยอาจจะมีคนที่ ไม่ได้เรียนบ้างคนจนบ้างอะไรมาเนี่ยเพราะว่าพวกเราต้องจ่ายเงินเองทุกสิ่งทุกอย่างเพราะคิดถึงตัวเองตอนเด็กๆก็ อัตคัดเรื่องการเรียนหนังสือเพราะไม่มีตังค์ใช่ไหม ทุกคนสมัยนั้นน่ะ สมัยเมื่อสิบสี่สิบกว่าปีที่แล้วใครๆก็ยากจนนะเนาะบ้านก็ไม่ค่อยรวยถ้ากับบ้านไหนไม่มีเป็นข้าราชการ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามจัดสวงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆอะไรมาบอกเรื่อยๆค่ะสวัสดีค่ะ